สวัสดีครับ อยู่กับช่อง SINGHA THE KOP อีกแล้วครับท่าน วันนี้ไปที่ทำงานนะครับ ไปเตรียมงานอะไรบางอย่างนะ แล้วก็ พอกลับมาปุ๊บมาถึงบ้านบีญ่าก็บอกว่า ได้ส่งงานครูเรียบร้อยแล้ว ถ่ายคลิปเองด้วยกับแม่สองคน เรามาดูกันนะครับ
Okay.
คลิปยาวมาก สามสิบแปด วินาที <laughs> ให้แล้ว <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายธกรศรีแก้ว เลขที่หนึ่ง ห้องป ห้าทับสี่ แล้ววันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการพับผ้า
อ่า ใช้ได้ ใช้ได้ ขึ้นต้นใช้ได้ ขึ้นต้นมีแนะนำตัว ใช้ได้ โอเค อ่ะ ดูสิว่าต่อไปเป็นไง ฮะ ไม่พูดอะไรเลยเหรอ
มันต้องใช้สมาธิ
อ๋อ หนูใช้สมาธิเหรอ เนี่ยเนี่ยพอดูเนี่ยไม่ไม่พูดอะไรเลยเหรอ
โอ้ยมันยาก มันยากมาก
อ๋อ มันยากมากเลยเหรอ อืม
โอ้นานที่หลังแยกไม่ทำแล้ว
Okay.
โอเค แม่จบลงด้วย ดี
Okay. Okay. Yeah.
อยู่บ้าน ฝึกซ้อมมาตั้งแต่เมื่อวานนะ โอเค ไป ซีเดอะคอป บาย